ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางณัฐวุฒิ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตอาการป่วยของกบ ที่เป็นโรคแผลเน่าเปื่อยจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเราให้ยาไปแล้วเมื่อสองวันที่แล้ว วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตอาการไปดูอาการนะครับ หลังจากที่ให้ยาไปแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างตัวนี้ แผลก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนเดิม ต้องใช้ยาหยอดอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ อย่างตัวนี้แผลก็ไม่ได้ลุกลามเท่าไหร่ แผลก็ยังจำ จำกัดวงอยู่นะครับ เริ่มจะดีขึ้นแล้วล่ะ ดูลักษณะแผลเริ่มจะเป็นฝ้าเลือดไม่ได้ไหลออกมา อาการประมาณนี้นะครับ มีฝ้าแบบนี้แผลเริ่มจะแห้งนะครับ ฝ้าสีขาวๆนี้ก็แสดงว่าอาการเริ่มดีขึ้น แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีเลือดไหลออกมานะครับ แผลบริเวณที่ปากแล้วก็ใต้ปาก แล้วตัวนี้ดูอาการแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งนี่ก็เริ่มจะเป็นฝ้าแล้วก็คือลักษณะแผลเริ่มจะดีขึ้นนะครับ อันนี้คืออาการที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ติดตามดูว่าหลังจากที่ให้ยาไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เป็นยาหยอดซึ่งเราไปเจือจางกับน้ำก่อนที่จะมาดรอปก่อนที่จะมาหยอดใส่แผล นะครับ บริเวณที่เน่าเปื่อยนะครับ ก็ใช้ยาไบโอน็อกนะครับทรีทเมนต์เป็นยาปฏิชีวนะซึ่งมีสีเหลืองๆนะครับ แล้วตัวนี้ตัวนี้อาการดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่วันก่อนนี้เป็นแผลมีเลือดนะครับ เลือดออกเยอะมากเป็นแผลใหญ่มากสองแผล นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นี่เริ่มจะมีฝ้าเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ อาการก็คงจะดีขึ้นตามลำดับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้ลุกลาม แผลก็ เริ่มดีขึ้นนะครับ หลังจากใช้ยา ตัวนี้อาการหนักไม่น่าจะหายนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะรอดด้วย แล้วตัวนี้ก็เช่นกัน อาการเริ่มจะรุนแรงแล้วนะครับ คงเอาไม่อยู่ น่าจะไม่รอดเช่นกัน แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะรอด ดูลักษณะอาการแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกัน ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ